สวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ วันนี้มาพบกันที่สาขาหนึ่งนะฮะ วิ่งไปวิ่งมาเมื่อเช้าอยู่ที่สาขาสอง <laughs> ช่วงเย็นๆมาอยู่ที่สาขาหนึ่งนะพอดี เอฟ ซี มานะฮะพอดี เอฟ ซี มาต้องการ ให้ช่างนัดเช็คแบบ safe safe นะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ช่วงเย็นๆวันนี้มี อีซูซุ ดีแม็ค นะครับ ดีแม็ค ตัวแรกๆนะครับ ก็มาใช้บริการช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ เอฟ ซี ต้องการที่จะ safe นะฮะช่างนัดก็เลยมาเช็คให้นะครับ ด้านหน้าหลวมมากบอกได้เลยว่าหลวมมาก <laughs> วิ่งเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหึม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 เลยนะฮะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวยกขึ้นลิฟต์โยกล้อดูนะครับล้อแทบหลุดนะฮะก็ถือว่าการหนักพอสมควรนะครับ รถคันนี้ไปซื้อมือสองมานะครับเจ้าของเดิมท่าทางจะใช้งานหนักมากนะครับ ช่วงล่างรู้สึกจะ สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะฮะ <laughs> คันนี้ทำ safe safe นะครับมีเฉพาะลูกหมากปีกนกบนล่าง สองข้างสี่ตัวนะครับแล้วก็ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักลูกหมากกันโคลง บูชปีกนกตัวบนยางรองกันโคลงลูกหมากกันโคลงนะครับ ก็รายการมีประมาณเท่านี้นะครับงบประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้งบประมาณ ห้าพัน บาทนะครับอาการหนักพอสมควร เดี๋ยวจะให้ดูอาการหนักขนาดไหนนะครับ ในส่วนของตัวลูกหมากที่ถอดออกมา เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับช่วงบ่ายๆเย็นๆมาพบกับการทำงานของช่างนัดกับ อีซูซุ ดีแม็ค นะฮะ กำลังทยอยถอดแต่ละชิ้นส่วนนะครับดูแล้วกัน ดูแล้วกันหลวมมากหลวมน้อยแค่ไหนนะ พูดง่ายๆว่าลูกหมากเสียหมดทุกตัวนะฮะ ไม่มีตัวไหนเอาไว้ได้เลยนะข้างหน้านี่ save ไม่ได้เลย เช็คออกมาทั้งหมดทั้งมวล เท่าไหร่ก็คือประมาณนั้นนะฮะ จะ save ไม่ได้นะ ดู อันนี้ลูกหมากกันชักนะครับ นี่คือลูกหมากกันชัก เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น มาดูทางด้านฝั่งขวานะครับ โอเคเดี๋ยวทยอยถอดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดู โดยรวมทั้งหมดตอนที่ถอดเสร็จแล้วนะครับลูกหมากจะสากันขนาดไหนนะ ดูลูกหมากปีกนกแล้วกันนะครับ <laughs> ไอ้ที่ฝืนไม่ใช่อะไรนะครับ จะหลุดปาก จะหลุดออกมาทางปากแล้วนะครับ ตัวนี้ตอกไม่ออกนะครับ ตัวนี้ตอกไม่ออกสนิมกิน <laughs> ว่าเป็นนกบนดูลูกหมากเป็นนกบน บูทปีกนกพอได้อยู่นะครับพอได้ แต่ฝั่งขวา มันหลุดเบ้านะครับ บูทปีกนกหลุดเบ้า เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะ
โอ้ยละเนาะ
ใกล้แล้ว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 
ปล่อยจับจังหวะ
โอเคอ้าว ยิงน็อตเลยสี่ตัวเลย
ไม่รู้ว่ายังไง
มาดูลูกหมากตัวนี้หน่อยนะครับ <laughs> โอ้โห
ใส่ใส่แล้ว
ตอกไม่ออกนะครับ ยกติดคอม้าออกมาเลยนะ ออกมาต่อข้างนอกนะครับ รุ่นสาหัสสากัน อืม ตัวนี้มันกินตรงนี้นะฮะ ตัวนี้มันกิน taper ตัวนี้มันตอกไม่ออกนะครับ นี่ฟังเสียงนะครับ วิ่งเข้ามาสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับโอเคออกมาทั้งหมดทั้งมวลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> บอกแล้วว่ายับเยินยับเยิน <laughs> เอ้ยเจ้าของเดิมก็ใช้แบบ ไม่บรรยาบรรยังเลย นี่ใช้แบบไม่ซ่อมเลยนะครับ อืม หลุดจะออกปากอยู่แล้วนะครับ ยับเยินทุกตัวโอเค เดี๋ยวจัดของใหม่ออกมาเลยนะครับลูกหมากกันโคลงสองตัว ลูกหมากกันโคลงสองตัวออกมาแล้วนะครับ โอเค ไป อะไรกำลังจัดอยู่นะครับ บูชปีกนกด้านขวานะครับไม่เสียนะครับไม่เสียเพียงแต่ว่ามันหลวมเบ้าตัวนี้นะ มันหลวมเบ้าตัวนี้ พอใส่เข้าไปแล้วมันหมุนได้นะครับ ทำให้วิ่งแล้วมันดังแอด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  แอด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 นะนะอ่า อ่าเดี๋ยววิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ไม่ใช่แก้ไขเบื้องต้นนะฮะ ทำดีใช้ได้เลยเหรอครับ นี่คือ แก้ไขเบื้องต้นแก้ไขแบบ แบบใช้ได้เลยนะครับ แบบไม่ต้องเปลี่ยนปีกนกนะฮะ ถ้าจะให้ดีมันเปลี่ยนปีกนกตัวนี้นะฮะมันมันจะแพงนะครับมันจะแพงมันจะลำบาก อะไรออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกหมากปีกนกบนสองตัว ลูกหมากกันชักสองตัวยางรองกันโคลงสองตัวแล้วก็ ยางกันฝุ่นแหลกสองตัวนะครับ สรุปแล้วยางกันฝุ่นแหลกขาดสองตัวนะครับ มีเพิ่มเติม ลูกหมากแหลกใส่เข้าไปแล้วนะครับลูกหมากแหลกแน่นเปี้ย ลูกหมากกันโคลงใส่เข้าไปแล้วนะครับลูกหมากกันโคลง ลูกหมากปีกนกนะครับ ลูกหมากปีกนกนะครับใส่เข้าไปแล้วนะฮะ โอเค ฝั่ง ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับก็ใส่เข้าไปแล้วเป็นบางส่วน มาถึงทางด้านขวา หันลูกหมากแหลกเข้าไป ลูกหมากแหลกลูกหมากกันโคลง ลูกหมากปีกนกใส่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอปีกนกนะครับ รอปีกนกกำลัง แต่งอยู่นะครับกำลังเชื่อมแต่งอยู่นะ เพราะว่ามันหลวมเบ้านะ เพราะว่ามันหลวมเบ้านะฮะเดี๋ยว เชื่อมเบ้าก่อนนะฮะเชื่อมเบ้าแล้วก็อัดบูทเข้าไปก่อนนะครับโอเค อ่า ทยอยประกอบเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอะไรออกมาแล้วเกือบครบแล้วนะฮะ ปีกนกออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เออทางนี้ไปแล้ว
สาเหตุที่ต้องแก้ไขอย่างนี้ อ่าก็คือ อ่า save ด้วยนะครับ save เพราะว่า รถไปทำมาเยอะหลายอย่างแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยก็เลยต้อง save ช่วงล่างนะครับ save ช่วงล่าง ทำพอได้ใช้ไปก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับบูทเดี๋ยวให้เบิ้งบูท นี่นะครับ แน่นแล้วนะครับบูท ก็คือ เชื่อมวงในมันนะครับเชื่อมวงในของปีกนกนะครับแล้วก็อัดเข้าไปอัดเข้าไปเสร็จแล้วก็ เชื่อมติดไว้ตรงนี้นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนทั้งปีกนกนะฮะเพราะว่าเบ้ามันหลวมโอเคอ่าเรียบร้อย
เดี๋ยวมา
ลูกหมากปีกนกบนล่าง ใส่เข้าไปแล้วนะครับลูกหมากแหลกใส่เข้าไปเรียบร้อยใส่ยางกันฝุ่นเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลฝั่งซ้ายเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ช่วงเย็นๆมาบรรลุมมาตุ้มนะครับ ช่วงเย็นๆมาบรรลุมมาตุ้ม งาน เหลืออยู่คันเดียวนะ นอกนั้นทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ทางโน้นนะครับที่จอดอยู่โน้นก็คือทำเสร็จแล้วนะครับ วีออสทำเสร็จแล้วส่วนรถคันนี้รถตัวเองนะ มาดูทางด้านหน้า ด้านหน้าคันโน้นก็เป็นรถ ช่างนะครับรถหลานนะฮะ อันนี้ก็รถตัวเองนะฮะ รถลูกค้าเกลี้ยงนะฮะ หมดทุกวันทำเสร็จหมดทุกวันนะครับ ฉะนั้นลูกค้าที่นี่ส่วนมากจะมาช่วงเช้าๆนะฮะ จะมาช่วงเช้า ทำเช้าเสร็จบ่ายนะครับรับรถได้เลยนะฮะ ใครมาช่วงบ่ายๆเย็นๆ ถ้างานใหญ่ๆจะไม่ได้ทำนะครับก็คือนัดวันหลังนะครับ ไม่ได้ช่างเล่นตัวนะเพียงแต่ว่าไม่อยากให้ลูกค้ารถมาค้างนะ <laughs> อยากให้ลูกค้ารถไปใช้ก่อนนะครับจะได้ สบายใจนะครับ มาถึงก็ ส่วนมากมาถึงก็มาเช็คก่อนนะครับเช็ค รายละเอียดต่างๆเช็คอาการเสียหาย เช็คยอดเงิน ราคาที่จะทำนะครับก็ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ เงินพร้อมไม่พร้อมก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะถ้าเงินพร้อมก็ทำเลยนะฮะถ้าเงินยังไม่พร้อมก็ทำวันหลังนะฮะมาวันหลังนะครับ เช็คฟรีนะที่นี่เช็คฟรีเช็คอาการฟรี เช็คอาการ ไม่ได้คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวนะ เช็คราคาให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไปเตรียมตัว ไปเตรียมตัวหาเงินมาซ่อมนะครับถึงจะได้ทำ ฝั่งทางด้านขวาก็ใส่เกือบเสร็จแล้วนะครับใส่ลูกหมากปีกนกบนล่างลูกหมากแหลกนะครับเดี๋ยวก็ใส่ลูกหมากกันจากก็เสร็จแล้วนะ ยางรองกันโครงใส่เรียบร้อยลูกหมากกันโครงใส่เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวลงมาตั้งล้อตั้งศูนย์นะครับ เสร็จสับเรียบร้อย เมีดจัด เงียบกริบครับเงียบกริบ อาการเอียดอาดเอียดอาดหายหมดแล้ว <laughs> อาการเอียดอาดเอียดอาดหายหมดแล้วเงียบกริบเลย เดี๋ยวตั้งล้อก่อนนะครับ เดี๋ยวตั้งล้อปรับล้อก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ดีแม็ค คันนี้นะฮะ วิ่งลองเรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อย ก้านพวงมาลัยตรงหมดแล้วนะครับ เสียงเงียบกริบนะฮะ โอเคครับขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์หรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ